อรุณสวัสดิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ตื่นมาพร้อมลูกๆนะคะ ถุงทอง กินตัวกินถึงกินไม่หิวค่ะ ส่วนไอ้อ้วนที่โดนฟันหลังแผลหายดีแล้ว แต่ก็ไม่กล้าออกจากบ้านเลย กลายเป็นหมาหลอนไปเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปจ่ายตลาดนะคะ มีคนมาไต้กบไต้เขียดแถวบ้านค่ะ หมาดิฉันก็เห่าส่งเสียงเลยแต่เช้า เดี๋ยวไปจ่ายตลาดกันไปใส่บาตรให้ถุงทองนะคะ ไปกันค่ะ ก่อนไปตลาดเข้าห้องพระสวดมนต์ไหว้พระแป๊บนึงนะคะผมทำให้เป็นกิจวัตรเนาะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะผม ค้าขายดีๆ สุขภาพแข็งแรง ศัตรูแพ้ภัย มีแต่คนรักใคร่เอ็นดูนะครับ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็เตรียมตัวไปตลาดนะฮะ ตอนนี้ประมาณสักตี 5แล้ว <coughs> ออกมาข้างนอก อากาศข้างนอกสดใสค่ะวันนี้ มีแมงเม่าบินเต็มไปหมดเลย <coughs> เดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดไปใส่บาตรกันครับ เดี๋ยวตอนนี้เห็นแกเห็นคนมาไต้กบไต้เขียดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ดูสิได้กบได้เขียดเยอะอยู่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตลาดไปใส่บาตรเนาะ เดินมาส่องปลายามเช้าปิดไฟค่ะ ลูกๆก็ดิฉันก็ลงเล่นน้ำแต่เช้าเลยค่ะตำมึนกับพดด้วง ปิดไฟเสร็จไปตลาดค่ะ สายแล้วค่ะวันนี้ เคยไปตลาดตอนเช้ากับถุงทองทุกวันก็จะเรียกถุงทองขึ้นรถไปด้วยนะคะถุงทองไปตลาดด้วยกันลูก แล้วก็จะมีเจอรี่กับไทเกอร์ไปด้วยนะคะ มีเพื่อนไปใส่บาตรแล้วไปค่ะถุงทองไปตลาดลูก แวะเติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ วันนี้จับรถคันไหนก็ได้เติมคันนั้นค่ะกระเทย เราอยู่ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองข้าวยากหมากแพง ภาวะเงินเฟ้อของ 13 เดือนแล้วนะฮะ น้ำมันลิตรละ 39 บาทแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เติม1,000ไม่เต็มถังด้วยซ้ำไปนะ เราต้องอยู่ในยุคที่ประหยัดมีสติในการใช้ชีวิตค่ะ น้ำมันแพงทุกๆอย่างแพงมะนาวก็ลูกละ 7 บาทแล้วค่ะ ประหยัดค่ะ ลำดับแรกคือน้ำเปล่านะคะที่ต้องซื้อ <coughs> 10 แพ็ค เดี๋ยวเราเดินมาดูตลาดกันว่าเช้านี้มีของกินอะไรบ้างนะฮะ ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ เดี๋ยวเดินออกมาเอาผัก สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปซื้อโจ๊กก่อนนะครับ ร้านโจ๊กมาหรือยังมาดูกัน วันนี้มาลัยสวยจัง เอาโจ๊ก โจ๊กหนึ่ง
ใส่ไข่
โจ๊กใส่ไข่ แป๊บหนึ่ง
หรือธรรมดา
โจ๊กใส่ไข่สามถุงแล้วก็อีก2ถุงก็แยก
ไข่สาม
เป็น5ถุงอ่ะ
ใส่ไข่ห้าถุงเลยแยกสองโอเค
ใส่ไข่5 ถุง จ้ะ เดี๋ยวหนูมาเอา
จ้า
ซื้อโจ๊กครับ โจ๊กเสร็จไปดูต่อกันฝั่งนู้นมีอะไรน่ากิน เดี๋ยวเราไปเดินตลาดฝั่งนู้นกันต่อนะฮะ บรรยากาศตลาดตอนเช้าเนาะก็เริ่มวุ่นวายแล้วผม อ๋อพระเจริญแล้วนะครับเราซื้อไปใส่ตรงฝั่งนู้น สาธุนะครับ เรามาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาน้ำเต้าหู้หน่อยครับ น้ำเต้าหู้ใส่เครื่อง หนึ่งสอง เอาสี่ถุง น้ำเต้าหู้นะครับ4ถุงเอาตัวอันนี้ด้วยชุดหนึ่งครับ น้ำเต้าหู้นี่ผมก็ซื้อประจำเนาะเอาไปให้ แม่พ่อแล้วก็กับแฟน
เอาเย็นด้วยค่ะ
เอาอีก2ถุงครับ เป็นใช่เป็น6ถุง ให้หลานด้วย นี่ครับ6ถุงแล้วก็อันนี้ด้วย
ต้องการ
มาใส่บาตรแล้วนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฏอันติอายุวันโนสุขังพลังขอให้โชคดีให้มั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรงให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมา
เราใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับสาธุกันทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปช็อปต่อหลังจากใส่บาตรนะครับผม บาทให้ลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวเหนียวหมูคำอีสานร้านนี้เป็นร้านที่ผมมาซื้อประจำนะครับผมอร่อยนะแล้วก็ไม่แพง3กล่อง50 บาทนะครับผม เมื่อกี้นี้ผมใส่บาตรไปกล่องนึงแล้วเหลืออีก2กล่องเดี๋ยวเอากลับไปกินที่บ้านผมชอบกิน <coughs> แล้วก็เอา <coughs> หมูฝอย100ครับ นี่ครับ <coughs> ซื้อไปติดไว้เผื่อกินกับข้าวต้ม บรรยากาศตลาดตอนเช้านะครับก็จะมีผักต่างๆนะ ผักสดนะครับผมก็จะมีในราคาส่งที่เขาให้มา เดี๋ยวผมจะมาดูผัก เพราะที่บ้านชอบกินผัก ตลาดหนองบัวแดงนะครับ ผลไม้เริ่มขึ้นกันแล้ว ผมพาเดินดูเนาะ ถั่ว ปลูกเองป่ะจ๊ะ
ถั่วปลูกเองค่ะเจ้าของสวนมาเองเลยค่ะ
อันหนูกลัวหนูกินไม่หมดหนูเอาแค่นี้พอเท่าไหร่ครับ
กำนี้5 บาทค่ะ
เอา2 กรัมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะถั่ว
ซื้อถั่วไปติดตู้เย็นไว้ตำนะครับ
ถั่ว
เดี๋ยวเราเดินดูผักนะฮะมันจะมีราคาส่งต่างๆมันก็จะได้อีกบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเนาะดูสิมะเขือเทศแพงนะฮะช่วงนี้ บรรยากาศในการเดินตลาด มะเขือเทศขายจังใดครับ
20 บาทจ้ะ
ชุดละ20อ่ะ ชุดละ20ผมเอาชุดหนึ่ง ขอบคุณครับ มะเขือเทศกับถั่วติดตู้เย็นเผื่อจะมีกินนะครับ มาทางนี้ต่อมีอะไรบ้างตลาดเริ่มวายแล้วนะครับผมก็เริ่มเก็บแล้วเนาะตอนนี้ผมมาก็น่าจะประมาณเกือบ6 โมงแล้ว นี่จะเป็นพวกหมูแกง เก็บหมดแล้ว มาทางฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อาจจะเป็นพวกของสดปลาทู อะไรเต็มเลยนะครับ พาชมเดินบรรยากาศผมเดินตามพระ พระท่านก็มาบิณฑบาตเนาะ เดินดูมะนาวอีกสักถุงเพราะว่ามะนาวที่บ้านก็มีครับผมแต่ปลูกไว้แล้วแบบเสียดายจะเด็ดกินก็เดี๋ยวซื้อไปติดไว้อีกสักถุงสองถุง เขาชอบกินมะนาวกัน สวยมาก
อันนั้น80
มะนาวขายยังไงจ๊ะ
7 ลูก 20ครับ
7 ลูก 20นะ
อันนี้โลละ70
7 ลูก 20 นะครับ
อันนี้ 80
มะนาวเนาะเลือกมะนาวไปกินกัน
คิดต่างหาก อันนั้น 140กับ 80 2 20
7 8 9 10 11 12 13 14เลือกเอา14 ลูก 40 บาท นี่ครับ
270ครับ
40นะครับ
40 บาทครับ
เราเอามะนาว
จ้า
ได้14 ลูก 40 บาทนะฮะช่วงนี้มะนาวตกลูกเท่าไหร่ครับ
จ้า ใบละ3 บาทครับ
อ๋อตกใบละ3 บาทเพราะว่าซื้อตอนเช้านะถ้าไปซื้อตามร้านอาจจะเป็นใบละ5 บาท
จะแพงกว่าถ้าเบอร์นี้แพงกว่าครับผม
ใช่ นี่มะนาวมะเขือเทศก็แพงกันนะช่วงนี้
อะไรครับ
มะเขือเทศก็แพงใช่ไหม
ตัวนี้ขยับลงมาโลละ70 บาทครับ
อ๋อก็ถือว่าแพงอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูต่อเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพระมาบิณฑบาตเยอะยามเช้านะ การทำด้วยหัวใจแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ฝั่งนี้ปิดหมดแล้ว มีผักกูดด้วย เดินไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเอาน้ำเต้าหู้ที่เราซื้อไว้นะครับผมเสร็จแล้วก็ไปเอาโจ๊ก ผมซื้ออะไรนะมากวันนี้ <coughs> ของกินก็ยังเต็มบ้านอยู่ครับ น้ำเต้าหู้เจ้าประจำตรงนี้ตอนเช้านะครับเจ้านี้อร่อยครับน้ำเต้าหู้ ขอบคุณนะครับ พระเยอะมากนะพระบิณฑบาตเยอะมาก บรรยากาศยามเช้าค่ะที่ตลาดหนองบัวแดงฝนตก อากาศดีค่ะ แต่ผมมาตลาดวายแล้ว ถ้าใครชอบเดินตลาดแบบนี้ก็ไม่ผิดหวังนะ เดินมาเดินมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นตลาดวายแล้วไม่ได้เดินไปดูนะฮะ วายหมดแล้วผมมาสายไป ก็จะฝั่งนู้นถ้ามีก็จะมีพวกปลาพวกอะไร โอ้ยหอมปลาร้ามากเลยอะ
มันจะ10 บาท
อันนี้ขายยังไงจ๊ะ
แล้วก็จะเอาจ้า10 บาท20 บาทค่ะ
เอา 20 บาทได้ไหม
จ้าได้ค่ะ
ปลาจ่อมนะฮะ
จ้าจอมกุ้งค่ะ
จ่อมกุ้งนะน่ากินเด้อ
อ่ะ
หอมฉุยมาแต่ไกลเลยค่ะ ซื้อปลาร้าปลาจ่อม ไปให้คุณภริยานะฮะ
จ้า อร่อยนะคะ
เอาถุงละ20 บาท2ถุงครับ
จ้าจ้า
นี่ขออนุญาตวางเงินไว้ตรงนี้นะ
จ้าจ้าจ้า
เอาไปให้พ่อกินด้วยพ่อชอบกินนะครับ นี่ดูสิ ตักแบบช้าๆ อันนี้เรียกปลาจ่อมกุ้งบอก
จ้าจอมกุ้งค่ะ
แม่ค้าตื่นยังเนาะ เอาปลาจ่อมกุ้งไปกินนะ ได้ของกินต่อนะคะอันนี้ปลาอะไรนะแม่
เป็นปลาเขาเรียกปลาสร้อย
ปลาสร้อยนะคะปลาสร้อยฝนตกมาแล้วจะมีปลาสร้อยกินแล้วจะมีไข่ด้วยแล้วก็เอาน้ำจิ้มแจ่วไปนะคะอย่างละชุดให้พ่อเนาะ ตอนนี้ที่ฉันซื้อของเสร็จแล้วนะคะจ่ายตลาดนะของกินทั้งคนนะก็ ลูกๆนะคะ เสร็จแล้วจะแวะร้านเพื่อนแตนซากหน่อยนะคะ เพื่อดู อาหารเสริมไปให้ลูกๆค่ะ นี่นะคะทางออกไปทางบัวใหญ่นะคะร้านขายเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในหนองบัวแดงได้สะอาดถูกรักผู้บริโภคนะคะ ร้าน ถังเขียงวัวนะคะร้านเพื่อนของดิฉันเองค่ะ ค่ะขออนุญาตลงไปเซฮายทักทายซื้อของกับนาง <laughs> เฮ้ยคาราบาวอันหนึ่ง <laughs> นี่เป็นร้านขายเนื้อวัวที่แพงที่สุดในหนองบัวแดงนะคะ <laughs> นี่คือเพื่อนสาวฉันค่ะเพื่อนแตนนะคะเอาคาราบาวให้หนึ่งชิ้นค่ะ อากาศนะคะบรรยากาศหลังจากซื้อของเสร็จจากบ้านคุณนายแต่นมาค่ะ บรรยากาศสองข้างทางนะคือเลิศมากหมอกเต็มไปหมดครับผม จะสุขใจแค่ไหนถ้าได้กลับมาอยู่บ้านเนาะใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะฮะได้อยู่กับพ่อกับแม่ดูแลกันยามแก่เฒ่านะฮะแค่นี้ความสุขก็สุขแบบล้นปรี่ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วค่ะ เรากลับบ้านกันนะคะมีของกินเต็มรถเลยไปกันค่ะ จ่ายตลาดเสร็จแล้วนะคะอันนี้ทางเข้าบ้านดิฉันค่ะกระท่อมน้อยปลายนานะ ฝนตกทางก็จะลำบากนิดนึงสักพักถ้าฝนตกหนัก รถก็จะออกไปได้เลยครับผมน้ำก็จะท่วมถนนมาทั้งหมดเลยเนาะ ก็เริ่มไถเพื่อจะทำนากันแล้ว น้ำก็จะท่วมขังแบบนี้ครับผมเป็นปกติ เพราะบ้านเราจะอยู่กลางทุ่งนาเลยไม่เหมือนคนอื่นที่อยู่ติดถนนนะ ถุงทองเข้าบ้านนะลูก ทองเข้าบ้านไปกินข้าวลูกเดี๋ยวพ่อหาข้าวให้กิน นี่ก็ยังคิดถึงลูกอยู่หมาที่เสียชีวิตไปนะฮะปกติเขาจะมายืนนั่งรับตรงนี้แต่เขาไม่ได้ไปตลาดด้วย แล้วก็ยังจะหาข้าวให้เขากินนะนี่เป็นความเชื่อเนาะผมทำแล้วผมสบายใจก็คิดว่าลูกตายไปแล้วแบบเขาจะลำบากอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะครับผมจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ นี่เห็นไหม ภูเขาเลยหมอกลงเต็มเลยอ้าวเจอรี่ตื่นแล้วเจอรี่ไปด้วยแล้วก็ไทเกอร์ก็ตื่นแล้วเนี่ยตื่นแล้วนะคะเนี่ยตื่นแล้วเนี่ย นี่นะฮะบรรยากาศบ้านไร่ปลายนาของผมติดภูเขาเลยนะครับผมไร่เรา นะ ไปเข้าบ้านครับผม มีของกินมาเต็มบ้านเต็มรถเลยให้ทุกคนได้กินนะฮะ ตื่นมาครับผมจะต้องหากินของกินเข้าบ้านนะไปใส่บาตรอันนี้คือกิจวัตรที่เป็นประจำอยู่วันของผมอยู่แล้วแล้วก็มานั่งตอบแชทถ่ายคลิปนะครับผม หญ้าก็ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ฤดูฝนมาต้นหูกระโจงผมสวยมาก ดูสิปลูกไว้ปีเดียวแต่สวยมากหูกระโจง เต็มไปด้วยหญ้าคาค่ะ <laughs> แล้วผมก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผม บ้านเล็กๆที่ปลายนาไร่เล็กๆไร่คุณยายถุงทองนะครับผม มาถึงเสร็จก็จะมีคนนั่งรอเต็มเลย นะฮะลูกๆที่นั่งรอ เนาะ จอดรถก่อนเดี๋ยวพาไปดูลูกๆนะครับชึบ ถึงแล้ว เจอรี่กับไทเกอร์ลงแล้วลูก มาแล้วว้ายตำลึงกับพดด้วงหยุด มาลงมา ลงมาหยุดมุกดาหยุด นี่นะฮะไก่แจ้ที่เลี้ยงไว้เริ่มสวยแล้ว มา โอเคถึงบ้านก่อนนะครับผมถึงบ้านแล้วนะเอามาแล้วนี่บางแก้วอีกหนึ่งตัวพอเจ็บป่ะ หยุด ไปแล้วครับผมถึงบ้านเรียบร้อยครับ นี่มาอีกแล้วคุณร่ำรวย